สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี จะมาอธิบายถึงขั้นตอนการยื่นคำขอต่อใบอนุญาตอาหารผ่านระบบ e-Submission ค่ะ ก่อนที่เราจะสามารถเข้าใช้งานระบบ e-Submission ได้ ต้องทำการสร้างบัญชีผู้ใช้งานหรือที่เรียกว่า Open ID กันก่อน โดยขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ Open ID จะขึ้นเว็บ Digital ID ดังภาพ จากนั้นคลิกเข้าไปในเว็บจะขึ้นหน้าจอดังที่แสดง ให้คลิกลงทะเบียนจะขึ้นข้อตกลงการใช้บริการ ให้เลือกยินยอม จากนั้นจะมีให้เลือกช่องทางการลงทะเบียน ให้กรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วคลิกเลือกเลเซอร์โค้ดหลังบัตรประจำตัวประชาชน แล้วคลิกถัดไป หน้าจอจะขึ้นให้กรอกข้อมูลส่วนตัว เมื่อกรอกเสร็จให้คลิกยืนยันตัวตน หลังจากนั้นจะมีการสร้าง Username และ password สำหรับเข้าใช้งาน ให้ท่านจำหรือจดรหัสในขั้นตอนนี้ไว้ และคลิกถัดไป จากนั้นให้กรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ แล้วคลิกขอรหัส OTP ทาง SMS ให้รอสักครู่ เมื่อได้รหัสให้กรอกลงไปในช่องระบุรหัสผ่านที่ใช้ครั้งเดียว จากนั้นคลิกยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ จะขึ้นว่าท่านได้ทำการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้ว เลือกถัดไป ท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลที่กรอกทั้งหมด เมื่อตรวจสอบแล้วให้เลือกยืนยันข้อมูลเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการลงทะเบียน กรณีที่ผู้ใช้งาน ลืม Username หรือ Password ต้องทำอย่างไร สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026126060 หรือติดต่อไปที่อีเมล contact_dgr.or.th หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะเป็นการขอเปิดสิทธิ์เข้าใช้งานระบบ e-Submission โดยจะมีการส่งเอกสารการขอเปิดสิทธิ์เข้าใช้งานระบบ e-Submission กรณีผู้ดำเนินกิจการหรือผู้รับอนุญาต หรือเจ้าของเข้าใช้งานระบบด้วยตนเอง ให้ยื่นแบบฟอร์มการขอเปิดสิทธิ์เข้าใช้งานระบบยื่นคำขอด้านอาหารทางอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้ดำเนินกิจการหรือผู้รับอนุญาต พร้อมทั้งยื่นสำเนาใบอนุญาตฉบับปัจจุบัน ทุกหน้า สำเนาบัตรประชาชนผู้ดำเนินกิจการ สำเนาหนังสือรับรองนิติบุคคล หน้าแรก ที่คัดลอกสำเนาไว้ไม่เกิน 6 เดือน ในกรณีผู้รับอนุญาตเป็นนิติบุคคล และสำเนาใบทะเบียนพาณิชย์กรณีผู้รับอนุญาตเป็นบุคคลธรรมดา กรณีมอบอำนาจให้บุคคลอื่นเข้าใช้งานระบบแทน ให้ยื่นแบบฟอร์มหนังสือมอบอำนาจ และติดอากรสแตมป์30 บาทต่อผู้รับมอบอำนาจหนึ่งท่าน พร้อมทั้งยื่นสำเนาใบอนุญาตฉบับปัจจุบัน ทุกหน้า สำเนาบัตรประชาชนผู้ดำเนินกิจการ สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล หน้าแรก ที่คัดลอกสำเนาไว้ไม่เกิน 6 เดือน กรณีผู้รับอนุญาตเป็นนิติบุคคล สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ กรณีผู้รับอนุญาตเป็นบุคคลธรรมดา สำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจ สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ สำเนาพาสปอร์ตหรือ Work Permit กรณีผู้มอบอำนาจเป็นชาวต่างชาติ จากนั้นให้ยื่นเอกสารการขอเปิดใช้สิทธิ์เข้าใช้งานระบบ e-Submission ที่ศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จหรือ OSSC สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือส่งเอกสารทางไปรษณีย์หรือบริษัทขนส่งตามที่อยู่ที่แสดง ระบบจะเปิดสิทธิ์ให้ใช้งานไม่เกิน 3 วันทำการ